นกพวกนกร้องนกกรีบูนนกอะไรนี่ก็
ตอนนี้นกเอ่อหมด
หมดหมดเลยโหตลาดนกไปได้ดีฮะนกร้อง
หมดแล้ว season ของคีรีบูน
เพราะอะไรครับผมเข้าถ่ายคนเหรอ
มันเข้าเป็นรอบ
อ๋อครับ นี่เพาะได้จากเมืองไทยหรือว่าต่างประเทศครับผม
ๆมันมีนกนำก็มี
อืมราคาต่างกันไหมครับ
แล้วก็ลูกเพาะไทยก็มี
ลูกเพาะไทยกับนกนำเข้านี่ต่างกันเยอะไหมครับ
นกนำเข้าเราไม่รู้อายุ
อืม นกไทยนี่เรารู้
นกไทย
ที่มาที่ไป
ใช่ครับเรา
ราคาราคาต่างกันไหมฮะ
ราคาสูสีครับอยู่ที่ตัวไหนร้อง
อ๋อถ้าลองแล้วเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับผม
ขึ้นอยู่กับเพลง
อืมอ๋อเหมือนนกกรงหัวจุกแล้วแล้วแต่เพลง
ใช่ครับ
<laughs> ตัวประมาณเท่าไหร่ครับถ้านกใหม่ๆเลยยังไม่ร้อง
เอานกเหลือง rate rate อยู่ที่ไม่เกินสามสามพันนะครับวันเจ้า
นกเหลือง สามพันครับผม
ไม่เกินสาม
อ่าแล้วร้องแล้วร้องเป็นเพลงแต่ว่ายังยังไม่ไม่เพราะอะไรที่ตัวเขาใหม่เริ่มร้องแล้ว
ถ้ารู้เพศร้องอ่ะราคาเลยครับอยู่ที่
อ๋อ
บางตัวก็สองพันแปดบางตัวก็สามพัน
ครับผมครับ ครับผม ถ้าร้องเพราะเลยนี่ตัวเท่าไหร่ครับผม
เพราะเลยก็อยู่เนี่ยครับเพราะว่า มันจะคือ นกเหลือง แล้วก็อย่างพวกกอตเตอร์ก็ up อีกราคาหนึ่ง
ก็อตเตอร์นี่คืออะไรครับ
กอตเตอร์คือกลุ่มหัวหมวก
หัวหมวกอ๋อ
กลุ่มนกหัวหมวก
หัวหมวกอ๋อเคยเห็นเคยเห็นครับเออแล้วหัวหมวกนี่แพงไหมครับคอตเตอร์อะไรเนี่ย
หัวหมวกก็มีสี่พันห้าขึ้นไปครับ
สี่พันห้าขึ้นไปนะครับอืมคือมันมีกี่สีครับนกเนี่ยครับ
มีก็หลายหลายสีครับมีอ่าแดงโดยมากจะเห็นเหลืองกับแดงใช่
แดงออกส้ม อ่าครับผม แต่ว่าสีสีอะไรแพงสุดครับ
อ่าพวกก็ ถ้าเป็น พิมปาโดจะแพงกว่า
อืมครับโอ้
แต่บางตัวนกเหลืองร้องดีก็ ราคาพอกัน
ครับ จะแนะนำไหมครับแล้วเราอยากจะดูจะไปดูใน YouTube ดูช่องอะไรหรือว่าดูที่ไหนครับผมสนใจนกพวกนี้ครับ
คีรีบูนอ่า
นกคีรีบูนครับ
รู้สึกจะ กลุ่มเพาะจะ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
อ๋อเรา search ดูในใน YouTube ในอะไรเลยเนาะศึกษาขั้นตอนแรกก่อนแล้วค่อยมาขอแนะนำจากร้านแล้วค่อยเลี้ยงนะครับผมเนี่ยขั้นตอนที่ดีที่สุดมันกินหนอนนกเหรอครับ
ใช่ ไม่ครับกินพืช
กินอะไรข้าว
กินเมล็ดพืชเป็นหลัก
ข้าวข้าวไร อ๋อ
กินเมล็ดพืชผัก
ครับผม
ผักได้กินพวกผักสดได้
อ่า
ผลไม้ส้มแอปเปิลได้
ครับ น่าสนใจนะครับ
ครับ
อ่าโอเคครับ
แต่